ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปเอาของไปให้ลูกหาบนะคะ
โหลดก่อนที่โหลดก่อน
<laughs> ลูกหาบโลละบาท จ้างด้วยดิ
โลละบาทไงเดินกี่วันก็ได้
<laughs>
หนึ่ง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 ทับหนึ่งมาครับใช่ไหม
อ๋ออย่าลืมค้าง
เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ลง ทั้งหมดนะคะ เก้าโล
อันนี้อันนี้เป้เองใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โหเจ๋ง
เจ๋งอ่ะโห
ไม่รู้จะแบกไหวหรือเปล่านะ
รู้ค่ะ
แสดงว่าขาขึ้นจ้างใช่ไหมครับ
ขาขึ้นจ้าง
นั่นไงว่าไม่รู้จะไหวหรือเปล่าคือหมายความว่าขาขึ้นไม่ได้จ้างแน่นอน
ขาขึ้นจ้างสิบเอ็ดโล แบกเองสามโล
มีคุณโลกับหกขีด
ขาลงมันจะง่ายกว่าขึ้นไหมคะ
ก็
พี่
ขาลงจะไม่เหนื่อย
ของแม่สองโล
ไม่เหนื่อยใช่ไหม
จะจะทำเวลาได้ดีกว่าเก่าเยอะเลย แต่ว่ามันจะเจ็บข้อเท้าเจ็บหัวเข่าหน่อย
อ๋อ
สองโล
เดี๋ยวลองดูว่า
ไม่ไม่ต้องเดือดร้อนครับ ขนาดพี่ๆเขายังแบกลำโพงขึ้นลงเล่นเลย ไม่ใช่ตัวเล็กๆด้วยนะครับ
พี่ดิ
เพราะลำโพงนี่สี่โลฮะรวมๆอ่ะ
โอ้โห
แค่ลำโพงสี่โลนะครับ
หนักกว่ากระเป๋าหนูอยู่นะกระเป๋าที่จ้างแบก
ของอีกเจ็ดสิบกว่าโล แปดสิบนี่ค่ะ
ลำโพงพี่เขาตัวเริ่มเลย โอเค ไว้เจอกันตอนขาลงค่ะ เชือกหมวกหลุดนะ ตอนนี้เหลือแค่หมวกอย่างเดียวไม่มีเชือก วันนี้นะคะ เราจะแบกเป้ลงเองนะคะ ฝากลูกหาบไปประมาณสี่ สี่ห้าโลนะ แล้วก็แบกเองประมาณเก้าโลนะคะ
เดี๋ยวเด่นก็จะบ่น
ตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังจะไปน้ำตกนะคะ ก่อนที่จะกลับ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เด่น เก็บแรงเยอะนะทำไม ต้องช่วยแบกไอ้น้ำแบกกระเป๋าลงกระเป๋าเก้าโล
เก้าโลเลยเหรอ
เออ
มันเอาแค่เล็กๆไปไปให้
หนูว่าหนูเอาน้อยแล้วนะ
นอกจากน้องพาไม่ยังมีกระเป๋าน้ำอยู่เลย
ไอ้น้ำไม่ฝากให้หมดเลยอ่ะตอนนี้
นี่ก็นี่ก็ไม่แม่ฝากเหมือนกัน แบกกระเป๋าตัวเอง
ไม่ฝากสี่โลไง
โอ้โห
แล้วแบกเจ็ดโลแบก
แบกอีกเก้าโล
แต่ที่เอาเก้าโลฝาก
มันไม่สบายไงกระเป๋าอะ
เออว่ะทำไมมันไม่ฝากเก้าโลวะ
เออ
ไม่ตอนแรกกระเป๋าสีชมพูใช่ไหมมันแน่นมากเลย มันประมาณห้าโล
มันไม่ฝากเก้าโล
แล้วทีนี้กระเป๋าสีฟ้า
ให้มันแบกให้มันแบก
มันเจ็ดโล มันต่างกันไม่มากไง หนูก็เลยแบบแบกสีฟ้า
หนูต้องทำกี่โล
หนูก็เลยเอาไปยัดสีฟ้าให้
ต้องต้องทำ
ยัดสี
เป็นเก้าโล
กี่โล
เออ
แล้วก็แบกจากเจ็ดโล
<laughs> พอยัดไปยัดมาเป็นเก้าโลเฉยเลยอ่ะ
เออไม่พี่ทำคอนเทนต์เหมือนกัน
ก็บอก ไม่ใช่
เอ้าน้องพามจับแล้วไม่ใช่เหรอทำไมน้ำยังแบกอยู่อ่ะ
ไอ้เบนซ์ เขาแบงค์ไฟน้อยๆนะกูบอกมึงก็ยัดเป้ชมพูไปยังมีไฟอยู่
อืม
แม่งก็เอามาแบก
power bank นี่แหละตัวหนักเลย
ชิบหายเออ
กูสละเรือหมดแล้ว เกลียดเว้ย
แม่
คนละบันไดจริงๆนะมันได้แค่นั้นจริงๆโอ้โห
พัก พักจนหายเหนื่อยนะแล้วไปรับไอ้น็อปแค่สองช่วงเองกูก็แทบตายเหมือนกัน
ไม่ ลืมเหนื่อยตัวเองอ่ะเพราะว่าเพราะว่าต้องโฟกัสว่าจะจะพาขึ้นก่อน
ก็คือเราคือเราสบายไงเราเราเริ่มกับเราปิดไอ้ไอ้ตูมมีขั้นกลางยาวๆ
ไม่ไอ้น็อป ทั้งทั้งทั้งที่กูรู้ว่าอีกไม่กี่ขั้นก็ถึงนะแต่แรงกูไม่ไหวแล้วแหละเอาบันไดสูงกับบันไดขั้นต่อจากสูงนิดเดียวแค่สองทีอะ
ใช่
โอ้โหน้องผาบอกไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอะไรเรา ให้เบนซ์มารับ
รถ
ไม่เปลี่ยนรถไม่
ต่อไง
รถรถไม่ดีเลยรถเสียอีกแล้วรถเสียอีกแล้ว
เปลี่ยนรถ
ไม่เปลี่ยนรถไม่เปลี่ยนรถไม่ใช่
เขาไม่ชอบพี่เบนซ์เหรอ
ไม่เอารถสูง
รถสูงเขาไม่ชอบรถสูง
รถอยู่ <laughs> เขาไม่ชอบรถสูง
บอกผาหมดแรงแล้วสองบันไดบันไดที่ชันที่สุดอะ
เออ
กับบันไดอีกขั้นหนึ่งอะบอกไม่ไหวแล้วน้องพามเข่า ไม่ไหวแล้ว
รถเสียอีกแล้ว
พี่พี่ไปพี่ไปยืนหน้าพี่ลูกหาบแล้วก็เขาเปิดเพลงไงพี่ก็เต้นโยก
เออ เออ
น้องทำบอก อย่าเต้นตรงนี้มันอันตราย
โชคดีมากนะแบบโอ้ยดีใจมากทันลูกหาบเกือบเขาเกือบเข็นใส่รถเข็นข้ามไปแล้วนะ ทันลูกหาบตอนแบบก่อนขึ้นขึ้นลานนั้นพอดีไง
อืม อ๋อ
บอกพี่
ขึ้นมา
เอารถเข็นที่ทำไงนี่เขาบอกจ่ายตังค์นี้เลยก็ได้ครับ จบเกือบไป
ขึ้นมาเห็นไอ้ตูมวิ่งมารับโอ้กูรอดแล้วกูรอดตายแล้ว
อืม
อยากจะ
<laughs>
โยนไม่ได้ เฮ้ หลับเลยคอพับ
พอถึงหลับเลย
ผู้พิชิตภูกระดึงคอพับเลย
<laughs>
เขาพา
ตอนนี้นะคะ เรามาถึงน้ำตกวังกวางแล้วนะคะ ช่วงนี้
เออนั่งห้อยขา
น้ำตกไม่ค่อยมีน้ำ ก็น้ำตกนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่มีกวางอาศัยอยู่เยอะนะคะ ก็เลยตั้งชื่อว่าน้ำตกวังกวางค่ะ
ตัวเรา
ทริปเอเปกนี่หว่าเนี่ย
ที่ไม่เป็น
ทุกดวงดาว
ดาวซินโดรม
เนี่ยน้ำตกอยู่ เนี่ยได้ยินเสียงน้ำตกแล้วเนี่ยฟังสิฟังสิ
นี่ตัวจีน
กูไม่ได้ยินนะหูคุณต้องดีสุดสิดีเกิล เดินหน้าบานเจ้
ไอ้น้ำมันยิ้มหน้าบานเลย หมวกแม่งก็บานอยู่แล้ว
เออ
มันใส่ชุดชมพูกลับแล้วตอนเนี้ย
ก็ใส่เมื่อวานแล้วไง
เนี่ยเขาถือเลย
เป็นคุยรู้เรื่องไหม
นี่กูไม่ใช่ล่ามนะมึง เอาเดินสิมึงก็ยืนคุยกับมันอยู่ได้ไอ้เหี้ย
เดินไปเลยผมเดินดูให้อยู่นี่
แหมทีนี้คุ้มกันคือมึง
<laughs>
ส่งส่งตัวแทนไอ้นี่เลย
แต่ถ้าตัวใหญ่กว่านี้ผมเป็นพี่จันนะ
ไม่ได้มารัดคอคุณขึ้นมาทำไม
ไม่ไม่แต่งูมันเกรงใจงูมันหัวพี่เหรอ เลยหนี
เด่นกูหลายดอกแล้วมึง เฮ้ยทัวร์จีนนำสิ
ตามพวกมาพูดภาษาจีนหน่อยดิเขาไม่มีล่าม
เอาโซ่ไหมเห็นล่ามให้
แหมถ้ามันกลัวงูมึงเนี่ย ตัวใหญ่กว่างูอีกเหี้ย
กูไม่ได้กลัวกูตกใจเฉย
แหมตกใจได้งู
ผมเลยว่าเชื่อกันนะ
มันกลมกลืนมากเลย
มันนิ่งแบบไม่กระดิกเลยนะ
เคยเห็นแต่งูเขียวนี่งูเหลือม
ลองเดินลองเดินหน้างูหน่อยดิ
เออผมว่า
เลฟติ้ง
อ้าวเหี้ยไปไปเดินกับเขา เด่น
พี่กินไปไหนเนี่ยตอนเนี้ย
เดินกลับแล้ว
พี่กินหลอกให้เรามาแล้วก็เดินกลับ
เดินไปไหนอ่ะผิดกรุ๊ปป่ะเนี่ย
เออ
มากับใครมา
เนี่ยเราเดินมาครึ่งกิโลแล้วนะ
มึงโดนป้าหลอก
ไม่รอเพื่อนเลยอะ
ถ้าไม่ถ้าคำนวณไม่ผิดก็น่าจะอีกสักประมาณ
น้ำจับมาได้กี่โล
มันไปเจอตุ๊กตาขวางคอเขา
โลกว่าเอง
นี่ไงต้นสีแดงของเรา
โอ้นั่นไงโอ้แดงเลย
เอ้ย
ผมกับที่เรารีวิว
ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนได้กันนี้นี้นี้ สุดยอดเลย
ใครไม่มานี่พลาดแล้วมั้งเหรอ สวยไหม
เฮ้ยสวยกว่าต้นนั้นนี่
กูไม่ได้โทรศัพท์มา
ต้นใหญ่ด้วยนะ
กลับเดินกลับไปเอาไป
ไอ้เหี้ย
เดินกลับไปเอาดิ
เออ
ไอ้เหี้ยนี่บอกให้ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างกูทิ้งโทรศัพท์ไปเลยกูไม่ได้โทรศัพท์มา
มึงเชื่อคนง่ายเลยนะพี่
เชื่อดิ
เออสวยสวยสวย ดีแล้วที่มา
คิดว่าทางมันจะมาไง
โอ้ยมาทางอื่นก็ได้มั้งมึง
ทำไมคุณเจนไม่มาเมื่อวานอ่ะ ทางเนี้ย
กลัวเดินไม่ครบใช่ไหม
ฮะ
ก็ผมรอพวกคุณอยู่ไง
อ๋อเยี่ยม
สองโลถือว่าคุ้มค่า
เออ
นี่ถึงแล้วเหรอ
โอ้ยแดงแดง
ต้องการดูต้นนี้ต้นเดียว
เออแต่สวยก็สวยอยู่นะ
สวยจริง
เมเปิ้ลจะแท้
โตถึงเรื่องเมเปิ้ล
อืมมันจะเลยสีแดง มันกินแอปเปิ้ลเป็นอาหาร มันไม่เคยเห็นหน้า
นู่นพี่กินยืนนั่งรออยู่นู่นอ่ะ เดี๋ยวจะไม่ทัน
ใบเมเปิลสวยมาก
ทันไหม
เวลานี้เราต้องกลับแล้วนะคะ วันนี้สภาพอากาศฟ้าครึ้มๆ พี่เจนล่ะ
มาแล้ว
อ๋อ
ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้มกับที่เดินมาสองโลเนี่ย
ตรงนี้สวยมาก
อ๋อนี่เราต่อคิวตรงนี้เหรอ ต้องวางเอาไว้
ตอนนี้นะคะเราเดินมาถึงแล้วนะคะ ถึงที่พักแล้วก็ ใช้เวลาเดินทางไป ประมาณ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนะคะ ระยะเวลา เอ่อ สี่กิโล สี่ สี่จุดสี่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราจับนาฬิกา ช้ากว่าหน่อยนึงนะ บวกเพิ่มไปหน่อยนึง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ เดินลงไป ด้านล่างแล้วนะคะ แต่ก่อนจะเดินก็เดี๋ยวขอ หาของกินก่อนนะคะ เราสั่งปลาท่องโกไว้นะคะ ก็เดี๋ยว กินปลาท่องโกแล้วก็ น้ำเนื้ออะไรให้เสร็จสับนะคะ แล้วก็เดินลงข้างล่างค่ะ
ไงมีคนเลี้ยงนี่
เรามาถึงแล้วปลาท่องโก
นี่กินด้วยกัน เนี่ยมาเตรียม
อืม อร่อยมาก
สวยมากเลย
ฮะพี่มนต์สวยมากเลย
น่าจะไป
เขาบอกพี่มนต์สวยมากเลย
ขอบใจนะ ใบเห็นบอกว่าใบเมเปิ้ลสวยมาก
ต้นใหญ่
สวยจริงเป็นเป็นต้น
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินกลับแล้วนะคะ ก็ นี่นะคะ แบกไปเอง แบกลงเองรอบนี้
ใจสนุกใจสนุก ไปมึงนำหน้าไปก่อนเลยมึงเดินเก่ง
เดินไปเดินมาตามเขาไม่ทันเฉย ไกลมากแหละ อีกสักพักจะต้อง วิ่งตามเขาไปแล้วนะคะ โอ้ทางตรงนี้สวย เดี๋ยวเราจะวิ่งตามพี่เขาไปนะคะ <laughs> มีคุณด้วย ตอนนี้เรามาถึง ต้นสนที่อยู่ตรงกลางแล้วนะ ใกล้ถึงแล้ว ยังไม่ถึง รอด้วย ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่หลังแปแล้วนะคะ เมื่อเช้ากับเมื่อกี้นะ เราเดินมาทั้งหมด แปดกิโลนะคะ ก็ ตอนนี้น่าจะ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะคะ ก็นั่งพักก่อนลงนะ เราได้น้ำเป๊ปซี่มาด้วย ตอนนี้นะคะเรามาถึงซัมแค่แล้วนะคะ ก็ เดินมา เก้าจุดหนึ่ง นะคะ สามจุดสองเจ็ด ตั้งแต่เช้านะคะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ เออ แต่ว่า ซัมนี้นะคะ ไข่ทรงเครื่องอร่อย เดี๋ยวเราจะซื้อไข่ทรงเครื่องกินนะคะ เติมพลังก่อนดีกว่า
เพราะขึ้นบันไดสุดๆชันมากนะครับตอนนี้คือพักผ่อนให้เต็มที่ดื่มน้ำดื่มท่ากินข้าวอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็พักผ่อนสบายสบาย
นี่นะคะเราได้เสบียงแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งกินตรงนี้ก่อนนะคะ
แล้วก็ไปดูใบเมเปิ้ล
ค่ะ
ใบเมเปิ้ลก็ดูให้อยู่ ที่วัดอะไรชื่ออะไรน้ำตกอะไรนะ น้ำตกครบอะไรนั่นน่ะ ใช่อะเป็นพบใหม่ แดงแล้วครับ แต่อาจจะยังแบบไม่ไม่ทั้งต้นแต่ก็คือสวยแล้วประมาณหนึ่ง ถ้ามีเวลาก็เดินไล่นะอ่า น้ำตกอะครับพอดีผมไปกันแค่เมื่อวานแล้ววันนี้กลับ พอดีต้องไปที่เชียงคานต่อ อยากจะไปขึ้นภูทอกต่อ ไม่ได้
กินข้าวเหรอ พี่เด่นกินข้าวเหรอ
ปั่นเพิ่มที่เดียวครับ
อร่อยจริง ไข่ทรงเครื่องร้านนี้ ร้านนี้ร้านนี้ ตรงป้ายเลยค่ะ ร้านนี้ร้านนี้ เนี่ย อร่อย
ประมาณ เพราะมันก็ยังไม่เต็ม แต่น้ำตกอะอย่าไปไม่ต้องไปหวัง ตอนลงอะตอนลงชันไม่ข้อท้ายข้อท้ายเกือบจะพลิกหลายรอบ
เสียงมีเสียงนกร้องด้วย
ต้องใช้ผ้า หนังยาง เป็นเที่ยวไปแล้ว ไม่เป็นไรยังพอประใช้ประเออนะประประทังไปได้ด้วยการเสื้อผ้ารักษาความ ไม่เกิดไปเที่ยว
อร่อยอร่อย ตอนนี้นะคะ เรามาถึงซัม ซัมอะไรแล้ว ไปกลับหลัง เรายังเดินไปไม่ถึงปลายนะ จำไม่ได้ชื่อซัมอะไร แต่ว่าแบบ ลงจากซัมเมื่อกี้มาแป๊บเดียวเนี่ย ใช้เวลาแบบน้อยมาก ไม่ถึงสิบนาทีนะมาถึง ซัมอะไร ซัมกกโดนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซัมกกโดนแล้ว ลงมาจากซัม แคร่แป๊บเดียวนะคะ ไวมาก มานั่งพัก มานั่งพักรอ พี่ๆนะคะ ด้านหลังนี้ก็จะมีวิวเนาะ สวยอยู่เหมือนกัน วิวด้านหลัง
วันนั้นผมนอนแล้วเด่นไม่เอาลูก
ไหน
เนี่ย
ตอนออก
แล้วช้างมันเดินเข้าทางไหนมันขี้วะ
อย่างนี้มันเดินข้างๆมันไม่เดินอย่างนี้นะ
เดินตัดถนน
ใช่เดินต่อ เดินกลับมันไม่เดินอย่างนี้
ขากูสั่นแล้วเด่น
กูกูขำมึงอะเดินข้างๆอย่างเงี้ย กูเห็นแบบคนแก่ลงแล้วแบบ
เขาจะได้ผ่อนแรงไงเบาแรงลง
เออก็รู้แล้วไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ขำ
<laughs>
ผ่อนแรงเข่าอะไร ขาสั่นแบบ โอ้โห ไว้ไอ้เบนซ์ไม่ถีบกูลงไปเลยไหม
ได้
แบบแบบไม่ต้องให้กูเดินแล้วอ่ะ
ถีบเลยใช่ไหม
เออเยี่ยให้กูกิ้งลงไปเลย ทรมานกู
กิ้งเลยกิ้ง
จีบเลยพี่เบนซ์
ก็บอกให้ถีบเลยถีบเลย
เออ
ตกลงให้ถีบไม่ถีบ
อ้าวได้เงี้ยแต่นี้เดินตรงไว้แต่นี้เดินตรง
มันได้
แต่นี้เดินตรงได้เงี้ย
ได้
นี่ดียังลงมึงไม่ใช่ขึ้นไว้นี่ขา ขึ้นขาไม่ขาดนะ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงซัมแฮกแล้ว ก็เมื่อกี้นะ ล่วงไปหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูวิว วิวที่ซัมแฮกก็สวยนะ มันจะมีทาง ด้าน มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ในระหว่างที่รอป้าทำน้ำแดงมะนาวโซดานะคะ ก็มาเดินเล่นก่อน ชมวิวชิวๆ โอ้ วิวสวย บอกเลย อืม เห็นไหมด้านหลัง ก็วันนี้นะคะ ก็ แบกกระเป๋ามาเก้าโลนะคะ แบกลงมาจากข้างบนเลยนะ จาก ที่พักเลยลงมา ตอนนี้ถึงซัมแฮกแล้วนะคะ เหลืออีกไม่กี่ โลนะคะ เราจะลงไปถึงด้านล่างแล้ว ไม่ต้องใช้ลูกหาบเลย ก็กระเป๋าอีกใบหนึ่ง เป็นประมาณ สี่ห้า โลนี่แหละ เราก็ให้ลูกหาบแบกนะคะ เป็นพวกเสื้อผ้าที่ใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ลูกหาบแบก ส่วน ของทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ก็แบกเอง มันก็ไม่ไม่ได้หนักมากนะคะ กระเป๋าค่อนข้าง support ดีเลยคือ ไม่ได้แบบว่าทำให้เรารู้สึกปวดหลัง อะไรเท่าไหร่เลยนะ เยี่ยมมาก แล้วก็รองเท้านะคะ วันนี้ รองเท้าสุดยอดนะคะ ข้อเท้าไม่พลิกเลย คือแบบว่า ได้ทุกสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะ อากาศ ร้อน อากาศหนาวชื้น ได้หมดเลยค่ะ
นี่คือสภาพดีสุดแล้วนะ ไม่ได้ปั่นจักรยานเมื่อวานเนี่ย
เอาเอามีคน
ขางอ
<laughs> ขาไม่ไหวแล้ว
พ่อพ่อ ถ้าพ่อจะมาแก้บนห้าพันบาทนะ ตัดดอยนะพ่ออย่าเอา Converse นะ นะเป็นไงล่ะเหยียบส้นแล้วเป็นไงล่ะ
ว่าแต่ว่าแต่คู่นี้กลับไปถึงแล้วทำไงนะ
อย่าถ่ายเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รักดีแล้วเมื่อกี้บอกอะไรนะยอมตายดีกว่าเลยใช่
ถึงแล้วเย้
เออ
เย้ มาถึงจนได้
งูเขียว ตอนนี้ขอนั่งก่อนงูเขียว
กระเป๋าเก้าโล กับการเดิน กี่โลวะ วันนี้ วันนี้เดินทั้งหมดสิบห้าโล สิบห้าจุดหนึ่งใช้เวลาหกชั่วโมงพร้อมพักด้วยนะคะ นี่เราเดินมาถึงแล้ว ดีใจมาก
นอนเลยไหม
นอนนี่แหละ
ไอ้เหี้ยนอนไม่อยากจะลุกเลย
ถุงนอนก็มีนะ
หายลุกไม่ไหวแล้ว
โอ้
ไม่อยากจะลุกเลยนอนอยากจะเหยียดแม่งลงไปเลยโอ้ยเหี้ย โอ้โหปวดขามาก
ถ้ามีโอกาส
ไม่มาแล้ว
คุณมาอีกไหมครับ
ไม่มาไม่มาแล้ว
ทำไมครับ ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมคุณไม่มา
ถามมึงเด้อ
ผมมา
เหรอ
ถ้าผมมาคุณมาไหม
ไม่มา
ทำไม
เรื่องมึงเหอะไอ้เหี้ย
เอ้า
อืมแต่กูบนไปแล้วไงว่าต้องมา
บ่นว่า
เออถูกเท่าไหร่ห้าพันกูมา
ไม่ถูกหรอกไม่มีทางถูกหรอก
โอ้ยสุ่มไปก็ถูก
เฮ้ยคุยกันก่อนดีไปไหน
โอ้ยเหี้ยอะไรเข้าไปกันหมดแล้วนู่น เออ
มาอีกเถอะเชื่อผม
ฮะพี่มาอีกเหรอ
สนุก
เหนื่อยไอ้เหี้ย
เหนื่อยก็เหนื่อยอยู่แล้วสนุกไง
มึงจะมาอีกเหรอเนี่ย
อืม
จริงเหรอ
จริง
เรื่องมึงเหอะ
พี่ไม่มาเหรอ
ไม่มาแล้ว
ทำไมไม่มา
โอ้ยเหี้ยมึงดูสภาพร่างกายกูด้วย
ภารกิจแบกเป้ในวันนี้นะคะ ก็ประสบความสำเร็จ แบกลงมา เก้า กิโลนะคะ แล้วก็ฝากลูกหาบอีกประมาณ สี่หรือห้า กิโลนะคะ ไม่รู้ว่าเขาคิดเท่าไหร่นะ แต่ตอนที่ชั่ง สี่ กิโลนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปรับกระเป๋ากันนะคะ โอ้ น้ำแข็ง ตรงนี้นะคะ เป็นจุดรับกระเป๋านะคะ จุดที่สี่ รับส่งสัมภาระนะคะ นี่ก็เวลาสี่โมงสิบห้าแล้วนะคะ เรามาแบบชิลๆ ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะ เดินมาเรื่อยๆ เป้เราสีชมพูไปนั้น หนักสี่โล ฝากลูกหามมานะคะ สี่โลก็ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ โลละสามสิบบาท
พูดก่อนก็ได้มั้งทำไมถึงทิ้งครับ
อะไรนะ
ทำไมถึงทิ้งอ่ะ
ไอ้เชี่ยด่าซิมันทำอะไรคุณบ้าง
ทำกูสู่จิตหลายหนแล้วเดี๋ยวเอาชีวิตไม่รอดเหี้ย
เหี้ยแต่ว่าไม่ทัน